ถ้าแม่นใส่ก็บกอกหน้าบ้านเฮานี่คือคักผมว่า อืม คักเลยล่ะ เนี่ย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 เอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง กุ้ง เนาะ กุ้งบ่เต้นครับผมมื้อนี้ <laughs> เออเศร้าเต้นแล้วครับพี่น้องแต่ว่าสดเด้นี่ เห็นบ่ กุ้งเออนี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เออ เมนูกุ้งบ่เต้นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเออบ่ว่ากันเนาะกันตอดเหมือนกันนะตอดตอดตอดมาหน่อยเออ เอา นี่มาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันครับผมโอ้ลืมตัวละก่อนสิกิน เอาจักหน่อยครับผมเอ้ยเฮ็ดงานมาเมื่อยๆกินของแซ่บๆคักขนาดเลย เออเป๊กบางๆเอาพี่น้อง บ่เป๊กละใหญ่หรอก อืม เฮ้ย เป๊กพอเป็นกระใสครับผม เออ โอ้ใส่กับสมผักจักหน่อยก็น่า คือแซ่บเด่นพี่น้อง <laughs> ฮ่า สมผักอันนี้น่าจะเป็นสมผักไก่ ผักกาดบ่นี่ ใส่จักหน่อยพี่น้องพอได้กินกับ อืมเอา สมผักผมว่ามันเป็นแต่แซ่บพอดีกินน่ะเบิ่งทรงมันนี่นี่สมผัก ใส่กับไป พริกหน่วยเฮานี่พริกอันนี้เว้ย แปะไตเอาบ่ว่ากันครับผม คุยพี่น้องเบิ่งโลดดิ เออนี่ ใสปิ้งเลยกุ้งเฮาเออเห็นบ่ครับพี่น้อง ใสๆเลยเห็นบ่ เออนี่ อืม อืม แซ่บสมผัก อืม ส่วนไปด้วยผู้ใดกินนะ อืม มาพี่น้องมา เลิกงานกับประมาณนี้แหละครับผม ถ้าแม่นใส่ก็บกกอกหน้าบ้านเฮานี่คือคักผมว่า อืม คักได้ล่ะ อืม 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 เข้ากันขนาดเลย ก้อยกุ้งพริกหน่วยส้มผัก อืมอืมอืม มีเต้นมีเต้นเห็นป่ะ อืม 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 จดกินได้ไหมน้อง นี่แซ่บ อืม โอ้สดอร่อยเนาะพี่น้องเนาะ อืม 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 คุยเดี๋ยวพักไก่ สลัดรส แซ่บๆเลย นี่ใส่ปิ้งกุ้ง <laughs> อืม โอ้ ในร่องออกไปแล้วเอ้ย คักขนาดได้พี่น้อง <laughs> ขาเชือกหน่อย อืม อืม เขียวกรุบกรุบ อืม กินกับส้มผักนี่คักอยู่แซ่บอยู่ผมว่า สมพอดีเลย เข้ากันกับพริกไว้ ลองคุยเบิ่งมัน อืม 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 เอาครับพี่น้องมื้อนี้ คลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กับเมนูง่ายๆครับผม ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งบ้านเฮาน่ะ แซ่บๆเลยโอ้ยบานแซ่บขนาดเลย อืม เอาคลิปหน้าไปพ้อกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ บรรยากาศแบบค่ำๆมืดๆหลังจากเลิกงานเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สำหรับมื้อเดียวเป๊กก่อนแดกขอกล่าวมาสวัสดีครับผมขอบคุณครับ <laughs> อืม